อ้าว
เออ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสาม World เออ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิบสาม World สักอย่าง
เออฮะ
เออ
ไปค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปทางเข้ากันพี่อายกำลังไปจัดการตั๋วอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็แบบพร้อมมาก ได้ยินเสียงเลื่อย เสียงคนกรีดคือมันต้องแบบกรีดไม่เดิน เราจะไปโชว์ให้เด็กมันดูว่ากรีดแบบเดินเดินๆเขากรีดกันยังไงค่ะตามมาค่ะ
ไหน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  test นิดนึง test นิดนึง ขอวันนี้ดู total look วันนี้หน่อยค่ะ อุ้ยใส่ยังไงให้ผีมันกลัว สวยมากแม่วันนี้ total look อืมเราได้สิทธิพิเศษคือ เพิ่มอีก 15 บาท ผีจะได้สัมผัสตัวเรา ไม่ใช่เราสัมผัสตัวผี
Thank you
มันคือปลอกคอค่ะ
ขอพอค่ะ เรามาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบ V V I P ก็คือ fast pass เสียเงินเพิ่มแล้วก็แล้วเสียเงินให้เขาจับตัวเราด้วยด้วยความเซ็กซี่ของเราเราต้องไปยั่วยวนผีแบบ
โทษนะคะ อันนี้คือสิทธิพิเศษคือเราจะได้ใส่ปลอกคอเหรอคะ
บางคนเราจะเป็นหมาค่ะ คืนนี้เราจะเป็นแบบงานหมานิดนึง
อุ้ยน่ากลัวอยู่เด้อ
อ๋อ มันคือสายสิญจน
เออใส่ซี กันผีให้ผีจับเราได้
อ๋อ น่ากลัวกว่าผีก็คือ
อุ๊ยแรงมาก
คนถ่ายค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือคนคอยาวมาก
ใช่
แต่เรามา fast
อ๋อเรามาสามคน เรามาสี่เราก็จะได้เข้าสี่ใช่ไหม
คือเร็วมากแป๊บเดียว
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ความจริงป้าเฉยๆ เด็กเยอะก็ว่าไม่น่ากลัวหรอก
สงสงสารสงสารผีมากกว่า
เออสงสารพี่เจอจังหวะเรากรี๊ดแต่เดี๋ยวดู
เออเออ
จะบอกน้อง
โดนขยำแน่ใช่ไหม โดนขยำแน่ใช่ไหมคืนนี้
ไฟฟ้าโปร
ผีขยุ่มหัวเหรอแม่
อยากขยุ่มกันเองแล้วกันนะ
ไว้ เดี๋ยววิกหลุดนะ
ห้ามโดนคางเพื่อนนะ เพื่อนบอก
เข้าไปกันแล้วนะคะ เขาบอกว่าสำหรับพวกเราอ่ะที่โดนจับอ่ะ จะโดนจับโดนขึงโดนยกโดนอุ้มอะไรอย่างงี้ได้หมด
กูถอดก่อนจ้า
โดน
กูถอดก่อนจ้ากูกลัว มึงอย่าทิ้งกูสิ กูกลัว มิกเอาไปดิ มิกเอาไป
เมื่อไม่โมถอดจริงอ่ะ
ถอดอะไรอ่ะ
ถอดดิ
ป้า
ถอดทำไม
ไม่
ตาย
ไม่ไม่ใส่
นางกลัว
เราจะไปโชว์ให้เด็กมันดูว่ากรี๊ดแบบเดินๆเขากรี๊ดกันยังไง
โดนแล้วหนึ่ง
แสบคอไหมเอาดี
รู้สึกไงบ้างคะครึ่งทางแล้ว
ตอนนี้ปวดหัวมากเลยอ่ะมึนหัวเพราะกรีดเยอะ
ๆไม่ไอ้นี่ต้องเข้าแล้วค่ะ Strepsils
จริง Strepsils ต้องเข้าแล้วอ่ะ
ปวดคอค่ะกรี๊ด
ปวดคอโบร
อะไรเนี่ย stay out They do not enter
แปลว่าอะไรอ่ะ
ห้ามเข้าให้อยู่ห่างๆ
งั้นเราเดินอ้อมไหม
เขาหลอกเราค่ะ
มึงจะจ่ายเงินมาเพื่อ อุ้ยเดินลำบากอีก
กูว่าผีไม่กล้าเข้าด้วยผีดูเหนื่อยเนอะแม่เนาะ
กูปิดอันนี้ไปเลยค่ะ กูปิดอันนี้ไปเลย
ไม่อ่ะปิดสิ
ไม่เมื่อกี้มันน่า
จ่ายเงินเขามาเอาเร็ว
กลัว
เซฮายหน่อยแล้ว
ก็ถือว่าคุ้มมากสำหรับ 50 เหรียญป้ารวมทั้งหมด 50 เหรียญค่าข้าว30
ค่าเข้ายี่ห้า
เอ้ยค่าข้าว25 fast pass 15 เป็น 40 แล้วก็อ่าค่าจับตัว 5 บาทก็ถือว่า 5 บาทถือว่าถูกแต่สนุกดี แบบผีบางคนก็หล่อเราก็ชอบ